สวัสดีครับวันนี้นะครับรายการดาวเสาร์ของเราเนี่ยขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะกับบรรยากาศที่แบบดูแล้วโอ้โห
สวัสดีค่ะ
สัมผัสได้ถึงความเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ
และดาวอาสาของเราในวันนี้ มีเสน่ห์แบบตี๋ตี๋แต่จะเป็นใครไปชมไฮไลท์ของเราค่ะ
หน่วยสิบแล้วอะไร
พัน
ร้อยร้อย
ร้อยร้อย
ลองลองดูพี่ลองดูเผื่อฮา
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เธอต้องให้โอกาสตัวเองลองดูอ๋อง
พี่ พี่ได้กลั่นกรองแล้ว
มาพี่มามา
ลองดู
ที่นี่มันมีแบบนี้ด้วย
ใช่วิถีชุมชนนี่แหละพี่ตีสวัสดี
ช่างเลิศจริงๆสวัสดีครับพี่ตีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปอนสวัสดีพี่อ๋องครับสวัสดีครับ
และคุณผู้ชมค่ะนี่คือดาวอาสาของเราคุณตีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตีวันนี้เราพามาที่บางขุนเทียนเลย
ครับ
มาสัมผัสวิถีชุมชนซึ่งโอปอกับอ๋องก็ตื่นเต้น
ครับผม
ใช่เพราะเราเป็นคนคือคนเมืองมากอะครับ
อ๋องไม่เมืองเท่าไหร่อ๋องอยู่ไกลแล้วล่ะใช่พี่ตีเองก็เป็นคนกรุงเทพแต่กำเนิด
อ๋อเหรอ อืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปเดินดูไปด้วยคุยไปด้วย
เราไปเดินผ่านป่าชายเลนกันไหม
คนกรุง เดี๋ยวเออเออไปนี่นี่
ไปไหมครับ
นี่ไงนี่ไงป่าชาย
ไปครับ
ไปเที่ยวบาร์เชเลน
เลน
อืมไปครับ
เออ
พี่ตีเป็นคนกรุงเทพ
เชิญครับ กรุงเทพครับเป็นคนกรุงเทพ
กรุงเทพเลย
พูดได้ชัดสิ
อ๋อครับผมคนกรุงเทพครับ
แล้วเคยมาสัมผัสวิถีชุมชนหรือเห็นอะไรที่เป็นชุมชนขนาดนี้ไหมอ่ะ
เออผมเคยตอนนั้นเออของ เอ เอฟ ครับเขามีจัดเป็นแบบว่าไปพะโต๊ะ
พะโตคือ
อ่าที่ชุมพรครับ
โอ้ลงใต้
แบบตอนนั้นเป็นโครงการทำดีให้พ่อดู
เอาให้เราดูดูเราดูที่เอาทุกวีตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ป่ะ
อ่า อ่าคล้ายๆอย่างนั้นครับเป็น
เฮ้ยจำผิดด้วยเออ
เอ เอฟแต่ละรุ่นไปใช่ครับ
เออ
เอาไอ้
แล้วก็ไป
เจ๋งๆเนอะ
จำได้โครงการนี้
ไปทำอะไรเยอะเลยดีมาก
ถูกต้อง
ก็เคยสัมผัสมาบ้าง
อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารับรู้กับของพี่ตีเนี่ยคือพี่ตีเป็นนักร้องแต่ฉันไปสืบมาอีกอย่าง
ใช่ ผมก็ไปสืบมาอีกอย่าง
อะไรครับ
อะไรอ่ะ
ก่อนหน้าพี่ตีเป็นนักร้องอ่ะ
เขาเป็นนักร้องไง
ครับ
เป็นนักเรียน
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้
เสียเวลามาก
เข้าใจใช่ป่ะ
เสียเวลามาก
แต่ที่ผมสืบมาอีกนอกจากนักเรียนแล้วเนี่ย
เขาเป็นอะไรคะ
ไอ้
เป็นแชมป์ table tennis เหรอ
<laughs> ไม่ใช่โอ้โหไม่ใช่ครับโอ้โห
เอาไม่ใช่หรอ
เป็นอะไร
แล้วเคยเทนนิสเทนนิสครับ
table tennis
เทนนิสใช่ไหม
เทนนิสเฉยๆแต่ว่าก็คือชอบเล่นเทนนิส
แต่ไม่ได้แชมป์ครับแต่ชอบเล่นชอบเล่น
อ่
ใช่ครับ
แล้วจากเด็กที่เล่นกีฬามาอยู่ดีๆมาเป็นนักร้องได้ยังไงพี่ติ
า นั่นน่ะสิ
อืมก็จริงๆแล้วนอกจากเล่นกีฬาผมก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้วด้วย
อืม
แล้วคือแบบว่าชอบที่จะประกวดเป็นวงดนตรีครับผมก็เลยแต่ว่าคือตอนที่มาประกวด
อื ม
เอ เอฟ นี่คือเหมือนเหมือนเป็นโชคชะตามากๆฟลุกมากๆคือเดิมเดิมทีเนี่ยผมรู้จัก
ครับ
เอ เอฟ นะแต่ว่าก็ไม่เคยคิดว่าจะมาประกวด
ค่ะ ไม่ได้
อืม
มาก่อนแต่ว่าพอดีว่าช่วงนั้นมันช่วงปิดเทอมม
สนใจ
หก พอดีแล้วแบบเพื่อนชวนมา แต่ว่าก็ตอนนั้นก็ถือว่าพอชวนพอเพื่อนชวนมาผมก็เฮ้ยก็ตั้งใจเหมือนกันนะก็แบบว่าก็เหมือนกับเตรียมเพลงไปอยู่เหมือนกันแต่ว่า
อืม
อาจจะด้วยว่าผมอาจจะไม่มีความคาดหวังมากเหมือนหลายๆคนพอเวลาถึงเวลาไปสมัครจริงๆอ่ะเวลาไปถึงเวลาออดิชั่นจริงๆที่มีอ่าที่มีกรรมการแล้วผมอาจจะแบบไม่เกรงไง
สบายสบายไงอืม อืม
ใช่ครับจริงๆแล้วทั้งๆที่เอ่อมีคนอื่นที่เก่งกว่าผมเยอะแหละ
อืม มันมีผลจริงๆเนาะ
เอ้ยมีผลมากพี่
ยิ่งคาดหวังมากยิ่งทำพลาดได้ง่ายไง
เนอะ หรือพอเกรงมากๆปุ๊บจากการเป็นตัวของตัวเองมันเลยแบบไปกันใหญ่เลย
ใช่
ใช
เราดูเราดูออดิ่ชั่น
ใช่ครับ
เอ เอฟ อยู่
ถูกอย่างนี้ก็เลยได้มาเป็นศิลปินในที่สุดแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ได้มีผลงานมากมายแล้วก็มีแฟนคลับเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่ โอ้
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเอาล่ะวันนี้นะครับเรามาที่อารมณ์เป็นเหมือนแบบชุมชน
เรามากลับสู่รากเหง้าของคนไทยนะก็คือวิถี
อ่า
ถูก
ชุมชนวันนี้เรามาดูแบบป่าชายเลนดู
อืม
ใช่
นะคะ
นะครับมาบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะครับทำให้ผมเนี่ยนึกถึงอย่างหนึ่งของคุณตี๋ได้
อะไรครับ
มันจะออกแบบไทยๆนิดนึงคือการใช้ภาษาไทยแบบถูกต้องมาก
คือ ถูกต้อง
อืม
แล้วตี๋ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของเยาวชนที่ร้องเพลงเนี่ยนะร้องเพลงชัดมาก
ใช่
แล้วก็พูดภาษาไทยชัด
ป้าตีเราค่อยๆเดินลง
ถามว่า
โอ้
ว้ายตีลื่น
อะไร
หล่อลื่น
ใครจะเล่นมุกแบบนี้กันนะครับ
ครับ
หล่อลื่น
ครับครับ
ไหนๆตีอยู่กับเราแล้วตีคือตัวแทนเยาวชนไทยที่ใช้ภาษาไทยดีเยี่ยมเช่นเดียวกับเราเรามาเล่นเกมกันดีกว่าอ๋อง
อันนี้เรื่อง เล่นเกมเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวเบรกต่อไปเนี่ยนะคะเราจะพาคุณตีไปเดินเล่นป่าชายเลน
ครับ
ก่อนไปป่าชายเลนเรามาวอร์มก่อน
เราต้องมีเขาเรียกว่าวัดความสามารถด้าน skill และทักษะต่างๆ
ยังไงครับ
นั่นคือเกมที่ไม่เคยมีมาก่อนในเมืองไทยนะ
เรา import เกมนี้มาจากจีนแดง
เอาแล้วไงครับเอาแล้วไงครับ
ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยนั่นคือเกมใบ้คำครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้นี่ไม่เคยไม่เคยมีมาก่อนเลย
ไม่เคยเล่นใช่ป่ะ
ไม่เคยไม่เคย
นะพี่
เห็นป่ะเพราะพี่พี่ว่าคือคิดหนักทำกันบ้านหนักมาก
กติกาเป็นอย่างนี้เรามีคำใบ้สามคำใบ้อ่องใบ้นะเรากับตีแข่งกันถ้า
ครับ ให้ผมใบ้
คุณใบ้
ได้
ถ้าเราชนะ ตีเป็นแฟนเรา
อ๋อครับ
ถ้าตีชนะเราเป็นแฟนตีดิวมาหนึ่งสองสามเฮ้ไป
อ๋อ ครับอืม
เดี๋ยวก่อนนะพูดสั้นๆละกันระวังตัวจริงโกรธนะ
อืม <laughs> เอาแล้วไงครับ
อ้าวมีแฟนแล้วเหรอ
ไม่ไม่ใช่ผมนะครับ
เอาละค่ะเรามาเล่นเกมกันนะคะ
อันนี้ เอาครับ
เอาที่คำแรกก่อนนะ
ครับผม อ๋อ
เสร็จแล้วออกยังยังตียัง
เอายังยังยัง
เอายัง
เสร็จแล้วออกต้องเปิดเฉลยแล้วนะ
หนึ่ง สองสาม
ปู จับปูใส่กระด้าง
ยังมากยังมาก
แกเป็นแฟนฉันแน่ตี
<laughs> เอาทำไมพี่
มา เร็วๆ
เอายัง
อ๋อนี่นี่
นาฬิกาดีดมะกอกสามตะกร้าปลาไม่ถูก
ดีด ดีด
มะกอกดีดมะกอก มะกอกดีดมะเงก
อันนี้อะไร
ดีด
ดีด
ไม่เอาอันนี้เรียกว่าอะไร
เคาะ
ไม่เก็ตถูกแล้ว
ไปหาอะไรกินกันมะกอก มะกอกสามตะกร้าปลาไม่ถูก
เอาเอาแค่ประโยคเดียว
มะกอกสามตะกร้า
ถูกต้อง
บอกว่าคนกันล่อนแบบมะกอกสามตะกร้าก็ปลาแกไม่ถูกแกมันกันล่อน
อ๋อ อ๋อ
อ๋ออย่าอย่าอย่าท้อสิ เหนื่อยใจแทบขาด
หน่วยสิบแล้วอะไร
พัน
ร้อยร้อย
ร้อยร้อย
ร้อยมาลัย
ไม่ใช่
ร้อย
ร้อยอะไรเล่า
ร้อย
พาหนะแต่ก่อน
ร้อยเรือ
ร้อยเกวียนร้อยเกวียน
ไม่ใช่ไม่ใช่
มารยาร้อยเล่มเกวียนเหรอ
อะไรนะ
มารยาร้อยเล่มเกวียน
เอาแค่ประโยคเดียว
ร้อย
มารยา
ร้อยเล่มเกวียน
ตีเก่งมากครับ
แต่ยังไงฉันก็ชนะฉันสองต่อหนึ่งอ่ะ
ประเด็นคือใครคิดคำใครคิดคำมา
อืม <laughs>
และให้เราใบ้ด้วย
อืม
นะครับดังนั้นนะครับ
อืม
ดังนั้นค่ะปอชนะตีเป็นแฟนปอ
วันนี้นะครับ อย่าเพิ่งครับ
ครับผม
แต่ถ้าตีชนะก็ได้ปอก็เป็นแฟนตีดิว
แล้ววันนี้นะครับเราจะขอประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะฮะกับการคบกันนะครับ
ครับ
ของเซเลบนะฮะทั้งสองด้านคุณตีและคุณโอปอ
เอ้ยเอ้ยแต่แต่ไม่ไม่
เย้
ครับ
ไม่แต่แต่เมื่อกี้เห็นบอกมีแล้วมีแล้วพี่พี่ปอมมีแล้วฮะ
ไม่มีข่าวลือ
นะครับ
เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าวิถีชุมชนกับคู่ เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ตีไม่รู้ซะแล้ว
ครับผม
เอาน้ำมันราดไฟแบบนี้มันโหดเอาล่ะให้เขาไปจูจีกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปอยู่กับอาสาตาวายก่อนครับ
ไปไป
ไปที่รัก
อาสาตาไว
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะใครๆก็ฮิตในเรื่องของธรรมชาติบำบัดนะครับดังนั้นเนี่ยออกไม่เคยตกกระแสอยู่แล้วครับพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักกับอีกหนึ่งของการธรรมชาติบำบัดนั่นเองนะครับนั่นคือสปาเกลือแห่งแรกในเอเชียเลยนะครับ นี่นะครับถ้ำเกลือของเรานะฮะทุกอย่างผนังทั้งหมดเนี่ยนะครับบุด้วยเกลือสินเธาบริสุทธิ์ทั้งหมดเลยนะครับเกลือสินเธาบริสุทธิ์นะครับจะช่วยดูดซับนะฮะแบคทีเรียรวมถึงเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ใน ร่างกายเรานั่นเองนะครับในลมหายใจเราอะไรแบบนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ต่างๆนั่นเองทำให้ร่างกายเนี่ยเราคลีนมากขึ้นนะครับ ผ่อนคลายมากเลยทีเดียวนะครับดีมากๆสำหรับเกลือบำบัดแบบนี้นั่นเองครับมากันได้เลยนะครับที่ Salt Cave Spa นั่นเองอยู่ที่ The Manor สามสิบเก้า ครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดสี่ปีที่ผ่านมา